หลังจากประธานสภาของสหรัฐ nancypelosi เดินทางไปเยือนไต้หวัน หลายคนก็สงสัยนะครับว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างคู่ของจีนกับไต้หวัน และคู่ของรัสเซียกับยูเครน มีความเหมือนความต่างอย่างไร วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นจากคู่ของรัสเซียยูเครนก่อนครับ ย้อนหลังกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นปีที่สหภาพโซเวียตล่มสลายครับ แล้วก็แตกออกมาเป็น สิบห้า ประเทศ รัสเซียเป็นหนึ่งในนั้น ยูเครนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับบางยุคบางสมัยผู้นำของยูเครนเขาก็โปรรัสเซีย แต่บางยุคก็ไม่ได้โปรรัสเซียอย่างในปัจจุบันนี้ครับ นั่นคือประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ไม่โปรรัสเซียไม่พอครับ ยังเข้าข้างฝั่งตะวันตกด้วย โดยเซเลนสกี้แสดงความสนใจ อยากสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต้ คือองค์กรด้านความมั่นคงนี่แหละครับ ที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นพี่ใหญ่อยู่ ก็เลยทำให้รัสเซียเขากังวลวันดีคืนดีฝ่ายตะวันตกจะมีการเอาจรวดขีปนาวุธหรือแม้กระทั่งนิวเคลียร์มาติดตั้งในประเทศยูเครนหรือไม่ ถ้ายูเครนเป็นสมาชิกนาโต้ขึ้นมาจริงๆ แล้วก็อยู่ติดกับรั้วบ้านเขาซะด้วยซ้ำ จึงทำให้ผู้นำของรัสเซียประธานาธิบดีปูติน ตัดสินใจใช้ปฏิบัติการทางการทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า จนถึงวันนี้คือวันที่ สาม สิงหาคมแล้ว ผ่านมา ห้า เดือนเข้าสู่เดือนที่ หก ยังไม่จบเลยนะครับ ไปที่คู่ของจีนกับไต้หวันกันบ้างครับ ทั่วโลกเนี่ยเกือบจะทุกประเทศ เขาก็เห็นพ้องต้องกัน รวมถึงเคารพในหลักการจีนเดียว ย้ำว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน และไต้หวันไม่ใช่ประเทศนะครับ แล้วทางผู้นำของจีนรัฐมนตรีกลาโหมของจีนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีน ออกมาพูดเอาไว้ในหลายวาระหลายโอกาสทั้งในการประชุมระหว่างประเทศทั้งระดับผู้นำประเทศรวมถึงการแถลงในประเทศจีนเองครับ สหรัฐอเมริกาอย่าได้เล่นกับไฟ อย่าได้ก้าวก่ายกิจการภายในประเทศ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐอย่าได้มาเยือนไต้หวันเด็ดขาด แล้วขณะเดียวกันช่วงปลายปีนี้ครับ จะมีการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนด้วย ซึ่งมีการคาดหมายว่าน่าจะเป็นการต่ออายุให้กับผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีสีไม่ยอมให้สหรัฐมาลูบคมแบบนี้แน่นอนครับ แล้วการที่เพโลซี่ประธานสภาของสหรัฐเดินทางมาเยือนไต้หวัน เหมือนกับเป็นการไม่เคารพหลักการจีนเดียว แล้วอาจจะถูกมองซะด้วยซ้ำว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ไต้หวันประกาศเอกราชแยกตัวจากจีนหรือไม่ จับตาดูให้ดีครับ จากนี้ไปจีนจะมีการตอบโต้สหรัฐและไต้หวันหนักหน่วงรุนแรงขนาดไหนนะครับ